สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้คือเก่าเนาะค่ะ แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมต่องวดลาวพัฒนาเนาะค่ะ งวดวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ ผลที่ออกเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้แนวทางเลขลาวพัฒนา วันพุธที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ เลขที่ออกเนาะค่ะ คือ 537 372 เนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ข้างบนออก 372 ข้างล่างออก 73 นะคะ มื้อนี้เราก็มาติดตามกันต่อเลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขลาวพัฒนาของ FC ฝั่งโขงเนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ให้รูด 7 กับ 1 เนาะค่ะ มี 74 76 78 เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปเข้าตัววิ่งรูดเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้า 7 เนาะค่ะท่านผู้ชม เข้า 7 มาทั้ง 72 เนาะค่ะ มาทั้ง 72 แล้วก็ 73 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ารูดของเพิ่นนี่จะเข้าดีเนาะค่ะท่านผู้ชม วิ่งรูดนี่จะเข้าดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าจับคู่นี่ก็คือเข้าตรงๆ ถ้าเข้าก็เข้าตรงๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าหลุดก็เหลือวิ่งรูดอยู่นะคะ เพิ่นให้ชุดบนล่างมา เอา งวดนี้เฮามาติดตามกันต่อเนาะค่ะ วันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ 22 กันยา 66 นะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของช่องแม่หมูชาแนลค่ะ วิ่งรูดบนล่างนะคะ ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 4 นะคะ จับคู่นะคะ ก็จะมี 95 96 98 หลักสี่ก็จะมี 45 46 48 ให้มาหกคู่นะคะ กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล 99 กับ 44 นะคะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของ FC ฝั่งโขงเนาะค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 4 นะคะ จับคู่ให้มี 95 96 98 45 46 48 เนาะค่ะ แต่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้คือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเน้นให้หลัก 9 ค่ะ วิ่งรูดเลย ย้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม ท่านใดที่มีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ หรือว่าอาจารย์ท่านใดเด็ดๆ เนาะค่ะ เอามาจับใส่กันได้เด้อค่ะ ระหว่าง 9 กับ 4 เนาะค่ะ ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวเนาะค่ะ เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีเน้นให้สามคู่อีกค่ะ 95 96 98 45 46 48 เป็นตัวรองเนาะค่ะ เพิ่นว่าถ้ากันเบิ้ลก็ 99 กับ 44 เนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขลาวพัฒนาของ FC ฝั่งโขงเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่ตัวรูดวิ่งเนาะค่ะ เข้า 7 เนาะค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข้าทั้งนี่เนาะค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ 7 ค่ะ ท่านใดที่มีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะคุณผู้ชม เอามาจับใส่กันได้เนาะค่ะ สำหรับ FC ฝั่งโขงเนาะค่ะคุณผู้ชม สำหรับงวดนี้เนาะค่ะ วันพุธที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 4 นะคะ เป็นชุดบนล่างเด้อค่ะ แล้วก็จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้มี 95 96 98 45 46 48 นะคะ เน้นให้คือ 95 96 98 เนาะค่ะ เน้นหลัก 9 นะคะ 45 46 48 เป็นตัวรองเนาะค่ะ กันเบิ้ล 99 กับ 44 นะคะ แคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวนำนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูเขียนให้นำ กลับด้วย ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ขอบคุณ FC ฝั่งโขงเนาะค่ะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง แม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆ ไปกับลาวพัฒนาในวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ